ฝากติดตามชมเฮฮาวันหยุด เม้าท์มอยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกช่องนะคะ
สวัสดีค่ะทุกช่อง
ช่องมาดามโพด ธาตุพนมค่ะ ช่องกนกศรีลำพัวจ้า
กนกศรีลำพัว
วันนี้สองช่องมาเจอกันจ้า
สองสังสรรค์สังสรรค์พี่น้อง
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า
อื
อัน
ม
เฮาซุปหน่อไม้ ดี ไอ วาย และก็เฮ็ดนะเฮ็ด ทาร์ตคันทาเลนตะ
คันทะเล่น
คันทาเลน
ภาษาไอ้เขาสวีเดนมา
ภาษาอันอันภาษาเดนมาร์กหรือภาษาสวีเดนว่ากับชาร์ตคันทาเลนนั่นแหละ
กะ <laughs> สวีเดนกับเดนมาร์กค่ะสวี
แต่ภาษาไทยว่าเหมือนเหมือนมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองจ้ะเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูอีกอีกทีหนึ่งนะคะ
ปีนี้แหละสิพาไปเก็บพี่น้องเลย
ใช่ บัดนี้นะอันนี้เพิ่นอยากลวงแน่จักน้อย คือ อันเพิ่นใส่อ่า หมักนาวจ้า แต่ว่าจริงๆน่ะแต่ว่าจริงๆที่ที่ที่ป้าศรีใหญ่มานะเพิ่นบ่ได้ใส่หมักนาวเด้อจ้าแต่ว่าอันนี้อยากลวงจ้าลื่นลื่นคู่จักน้อยแน่จ้า
ลื่นคู
เพราะว่าแม่ใหญ่พ่อใหญ่เด้อจ้าพาเพิ่นพาให้เฮ็ดและ
ลื่นคู่พี่น้องเลย
และก็แม่นะโพดเพิ่นสิแบบบอกให้เฮ็ดบอกว่าโอ้เป็นอย่างงี้อย่างงี้เฮาก็เฮียนมาแต่ว่าอยากลื่นคู่หน่อยจักหน่อยลื่นคู่นี่หมายถึงเฮากินตามร้านอาหารเนาะเพิ่นอยาก อืม เนี่ยจ้ะแซ่บแล้วพักเอาพัก
จังไดล่ะ
เดี๋ยวโอพักเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ
อ
อันนี้เป็นพักอืม
ืม
มิ้นท์ช็อกโกแลตนะนะเขาเรียกอันพักสะระแหน่ช็อกโกแลตนั่นแหละที่บอกอ่ะ สะระแหน่ช็อกโกแลตปลูกเองเออ
ช็อกโกแลตมาใหม่ปลูกเอง
ดูละดูใบมันอะดูอะเนี่ย
อืม ป๊าดใบนะ
เนี่ย เออ เนี่ยสะระแหน่อันนี้ช็อกโกแลตปลูกเอง
จุมเจ้าเอ้ยเทื่อแรกได้กินนั่นสาระแหน่ช็อกโกแลต
เพชร เนี่ย เพชรนะ
พี่น้อง
สะระแหน่ช็อกโกแลตพี่น้องอ้าวใบนั่นบอกนะ
นี่ ยอดผักกะแตนเด้
นอดยอดตั๊กแตน
อได้กินแล้วครั้งแรกค่ะครั้งแรกมาอยู่เดนมาร์กสิบหกปี เพิ่นน่ะกินหลายเทื่อแล้วนี่เพิ่งครั้งแรกคันบ่เห็นเฮ็ด YouTube ก็แสดงว่าไปเลยนะพี่น้อง
พี่น้องจ๋า ถ้าถ้ายังบ่ได้อัปโหลดคลิปคลิปกำลังดูอยู่เนี่ยหมายถึงว่าเมาจ้าเมายอดตั๊กแตนอันนี้หมักลาดิสจ้ะ
รอให้พี่น้องพี่น้อง
อันนี้ไก่เป็นไก่บาร์บีคิวนะคะไก่บาร์บีคิวก็ทำสำเร็จมาแล้วแต่เราก็มาอบเอา
มามาพี่น้องมา
จ้ะ เพราะที่นี่พ่อยอดตั๊กแตนนะเฮามาเฮ็ดแบบนี้ใส่ฟีดไว้จ้าแบบนี้ค่ะใส่ฟีดอันนี้กินกินข้างหนึ่งหรือสองข้างหรือจะกินอาทิตย์หนึ่งแบบนี้ก็ได้แต่เฮาใส่ฟีดไว้จ้ะ
ชีวิตต่างแดนนะพี่น้อง Ladies มาก Ladies แบบกลมจ้ะแบบกลม
แบบกลมมีแบบไอ้โน่น
มาเด้อ
บ่ได้กินจนจนเหี่ยวจ้ะถูกนะหมักลาดิสที่พูดนะสามสิบห้าบาทก็ได้มามากินมา
มาพลาดค่ะ
โอ้ยข้าวเหนียวนะ <laughs> ข้าวเหนียวนะให้หน้าหนึ่งพี่น้องข้าวอันหอมดอ
นาบ่ได้เฮ็ดกินแต่ข้าว
กินแต่ข้าวข้าวหอมดอพี่น้อง เหนียวนะบ่ได้ว่า แซ่บ่ได้แซ่หลาย แต่ว่าคือเหนียวแท้ข้าวอืม
จักข้าวไหม้มั้ง
ข้าวไหม้สงสัย
ข้าวไหม้เนี่ยข้าวไหม้เจ้าคือหนึ่งหลายแต่ผู้ใดสิมาหน้าบ้านติ
โทรถามน้องโอ๊ตโทร <laughs> พี่น้องมื้อแน่มาเด้อมาซอยดำนามา
ป๊า โพด
แล้วกาแซ่บนะเหมือนที่ว่านั่นแหละเนาะแซ่บกินนี่ก็นอนหลับ
มาเด้อพี่น้องเด้อค่อยกินละ พอ
กินนี่นะมันนอน มาพี่น้อง
อืม
อันนี้เพิ่นอยากลื่นอยู่จังหน่อยเด้อแต่ว่าแซ่บพี่น้องแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเฮาซุปใส่เห็ด
ทั่วโลก
จ้า
ใส่บักนาวก็แซ่บ
ประเทศไทยเหนือออกตก กทมใต้จ้ามาจ้า ประเทศเพื่อนบ้านเด้อสปปลาวพี่น้องจ้ามามา
มาเด้อ เฮ้ยเนี่ย
เอเชียน
ป่นใส่เกียร์อีโม่แห้งแซ่บ
เออ
เกียด
พี่น้อง เขียดอีโม
แห้งแซ่บเด้อสิบอกให้เจ้าเคยกินบ่
เขียดอีโมภาษียังติดใจอยู่เด้อพี่น้องเขียดอีโม
เวลาแม่เราป่นแล้วใส่เกียร์ที่เขา
อืมถ้าเขียดอีโม นั่นแหละเฮาก็อยากกินเนาะมันอยากกินในความรู้สึกอะความรู้สึกว่าอยากอะ อยากกินเมนูที่ที่
เมื่อบ้านปีหน้านี่แหละสิเอาเกียดแห้งมาไว้กิน
อืม
จักสิได้เมื่อเลยดอกพี่น้องเอ้ย เป็นอย่างไรพี่น้อง จักบ่ได้ยินฮอดข่าว มันสิบ่ได้
บ่แม่นโควิดตายหมดแล้วบ่พี่น้อง
มันสิได้เมื่ออยู่บ่อันเมืองไทยน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ถามเกี่ยว อืม
อากาศยุโรปเฮาเป็นจั่งใดเนาะอยู่เดนมาร์กนะ ลมพัดลมเพโอละเฮ
อากาศบ่ดีทั่วโลกเลย
อืม
เพิ่นว่า
มาพี่น้องมา
อืม
บ่บางไงนึงมาตัดเอาแซ่บนะ
ติดใจอัน
แม่นอยู่
บัดนี้ล่ะ บ่เหลือ
ยอดตั๊กแตนพี่น้อง
บ่เหลือข่อยพี่น้องบัดนี้นะข่อยสิ บ่เหลือแล้ว
ใช่ใช่
เสียมาใส่ฟรีซไว้เนาะ
อืม
ไปเก็บหม่องที่เฮาเก็บน่ะ
อืม พี่ เป็นเฮาตัวเตี้ย
หม่องนั่นเลยบ่
อืม
หม่องอะไรที่เฮาย่างน่ะ
อืม อืม
อืมนี่แหละ
พี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปเก็บยอดตั๊กแตน
มามามาไผบ่อยากโชว์ไผบ่อยากโชว์หน้าก็ก็
แซ่บ
อ่าทักหลังไมค์มาเด้อจ้า มีให้เยอะแยะ มีให้จ้ะ ที่เขาบอกหายากหายากน่ะ อยากให้กินเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้พูดเรื่องจริง คือคือมันแซ่บ
กินแต่ซุปหน่อไม้หรือผัดไก่
อืม ไก่เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิเสียใจแล้วกินไก่
ไก่ก็มาเป็นข้อ
หืม
ที่ว่าบ่อยากกินหลายอันนะเพราะแบบนี้แหละมันแย่งซีนกัน
ผู้ใหญ่บ้านโนเวย์ข่อยบ่ได้ไปลักไก่อันอบตมากินเด้อกำนันเด้ออันนี้ของแท้ เจ้าไปหาลักไก่กันเอาว่าจอมาต้มนะ
มาพี่น้องมา พากันกินข้าวกับหยังเนาะแกงหน่อไม้ตัวๆน่ะนะ
อืมอยากแล้ว
อืม แกงใส่หยังเนาะหน่อไม้
เฮ็ดกับบ่อยาก
ตัวๆพี่น้อง บ้านๆเท่านั้นนะ เอาหยังนะ
แกง เจ้าสิอันนั้นบ่
เผือกอะ
เจ้าอันสิแกงหน่อไม้อันใส่นั่นบ่
แกงใส่หยังเนาะ
อ้อมบักมี่ใส่อันนั้นกระดูกหมูบ่
ป้าติอ้อมนะป้าซีบ่มักเด้ป้าซีมักแต่ซุปป้าซีบ่มักกินนะ
มีบักมี่กระป๋องอยู่
อืม
บ่อยาก
บักมี่กระป๋อง ป้าสีบัดมักกินซุปบักมี่พี่น้อง
เนาะ
เขาเจ้าว่านะป้าสีมักกินซุปบักมี่ แต่บ่มักกินอ่อม
อ้อมบักมี่
ไก่กับขาซ้ำนี่แล้วจ้าพี่น้องมึงแน่ ไปตัดขามันมา
ขามันคือน้อยค่ะ
ไปตัดมันมาจ้ะพี่น้องไก่แบบนี้ก็ได้โอ้อย่าว่าเด้อสาธุลูก ต้องกินนะพี่น้อง
กินห่าเนาะ
อืม
วันหยุด
กินวันหยุด ถ้าวันธรรมดาเด้อพี่น้อง ไปตั้งแต่ไก่บ่ทันได้
ไก่หยังตื่นแต่ตีสามเมื่อไหร่กันนะ
อืม ไก่บ่ทันได้ไก่บ่ทันได้ขันจ้ะ
พ่อพี่น้องเลย
แล้วก็ กลับมาบ้าน เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่อีกกว่าจะเสร็จ
เนาะคันเว้าก็ได้
หยิบอยู่นั่นแหละไม่ได้ได้อะไรนะไม่ได้ทำอะไรเลย ยิบไปก็ยิบมาอยู่นั่นแหละ หลายอย่างทำพี่น้อง บางครั้งจนลืมออกคลิปก็มี
เรื่องหนังเนี่ยเมื่อยอ่ะ
อืม
มันจะเอ้าลืมไปตั้งแต่ไปลืมไปเอ้า เขามีมูลที่ถ่ายอยากเบิ่งอยู่นี่หว่าเนาะ
อืม
มันเรียกก็ลืมนะพี่น้อง
บางคนเนี่ยว่าเอ้าหายไปไหนอะวะ
บ่แม่นมาหายใจนะบางทีก็อยากลืมลืมไปว่าตัวเองเฮ็ด
อืม
YouTube
อืม
มันลืมเด้อ
เพราะว่าเขาเบิ่งไปเบิ่งคนอื่นเนาะ <laughs> พี่น้อง เคยไหมมัวแต่ไปดูคนอื่น
ลืมฮอดเจ้าของมา
ลืมตัวเอง ลืมลืมจริงๆ เพราะว่าอืม
บ่ลืมเป็นเป็น
เอ้าพอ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 ไปเบิ่งพอไปเบิ่งช่องอื่นเลยนะ
ลืม เอ้า ว่าเฮ็ดตัวเองเฮ็ดหยังเพราะว่า
โอ้ยอาบน้ำแล้วพออาบน้ำแล้วก็ลืม
เป็นคือกันแม่นบ่พี่น้องเนาะ
มีนะพี่น้องมีมี
เพิ่นก็เป็นคือกัน
อืม แม่นบ่พี่น้อง
โอ้ยผักช็อกโกแลตไอ้มิ้นแซ่บพี่น้อง
แซ่บป่ะเผ็ดนะ
มัน มันจะออกแบบ มันเผ็ดแล้วมัน
เผ็ดแบบไงไม่รู้
กินแปลกๆอ่ะพี่น้องกินแบบ เป็นมิ้นเลยนะเป็น
อืม
เป็นอ่า
กำลังตัดอยู่ตอนนี้กำลังจะลงไอ้นู่น ตัดยอดมันออกกำลังแช่ไอ้นู่นมันต้องเป็นเป็นอาทิตย์นู่นชำน่ะชำในน้ำ
อืม
ทำให้เวลาพี่น้องอืม
งานปลากระแตน งานปลากระแตนสุดยอดละ
สุดยอด แซ่บยังวะ
อันนี้ก็แซ่บ
อยากให้ชิมทุกคนเลยพี่น้อง
ใครอยากมาเด้อพี่น้องสิพาไปเอา
เดี๋ยวสิพาไปเก็บเก็บม่วนเก็บน้ำม่วนคัก ตึ๊บยังบ่ทันได้เก็บ
งอห้างนึกโป้
ฮักก่อนแหละ
เพราะว่ามันเป็นป่าธรรมชาติ
อืม
บ่มีบ่มีไผเข้าไปได้พี่น้อง
มาพี่น้องมาเห็นแล้วบ่อันนั้นน่ะ อันนี้น่ะ ลูกแตงอ่ะ หลายคนหลายเป็นเด้อลูกแตงแต่มามากินแบบนี้เนาะ ตัดออกแหละ
มันยังไกลหลายเนาะ
อืม
เมืองนอกก็เจ้ามีด่านใหญ่ๆ
อืม
อืม
ผักกาดก็ลืมสลัดก็ลืม กินกับแครอท
คือมีแต่แนวเผ็ดๆอ่ะ
กินกับแครอทโอ้ยบ่อยากเจรจาได้ซุปหน่อไม้นะแซ่บ
แซ่บ มาเด้อพี่น้องไผเอาถ้วยมาตักเอาเด้อถ้วยมา
เยอะแยะ
ไป มาเอามาเอา
ถ้าภาษีอยู่เมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อทำหม้อใหญ่ๆเลยเอาถุงตั้งไว้เลย
ไม่เจ็บ
เหมือนทำทานน่ะ ให้เขาเจ้าตักเองเลยจ้า
เนาะ
อืม ตักไป อย่าถาม
บ่หน่อไม้นะปะนี้นะเมื่อนะเอาหน่อไม้แห้ง
อืม
เอา ไปเด้อ
ยายโทรมา ชวนยายเนี่ยมากินข้าว ปิดซะก่อนบางงานเจ้าไม่ได้ออก เออเจ้าต้องปิดตัวแดงอ่ะ ใช่ ไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์มันก็เข้ามาแล้วเป็นเลยอ่ะ อย่าเพิ่งโทรกันก่อนอืม
ไหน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 
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะปิดก่อนปิดแล้วมันไปปิดเอง
ที่ว่าที่ว่าเนี่ยเนี่ยหลายๆช่องนะชอบพูดบอกว่า อืมให้เพื่อนๆน่ะอย่าเพิ่งโทรเข้ามาเพราะบางทีแบบแบบเครื่องที่เราใช้อ่ะมัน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 โดนแล้วมันออกไปนะบางคนเสียเลยนะ เสียช็อตเด็ดอ่ะ
ใช่
มีนะมีมีมีหลายช่องเลย คือมันเอากลับคืนมาไม่ได้อ่ะมัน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 ผ่านไปแล้วไง
ถ้าผักกระแตงก็เป็นพิษเป็นภัยไม่ได้แซ่บอ่ะ
แซ่บนะ
มันมันอ่ะพี่น้องมันแบบ มันคือผักอย่าง
เวลากินขนมจีนนะโอ้ยมีความรู้สึกที่แบบ
มันเป็นมันอันเดียวกันกับผักกัน
พาย
ผักพายกับ มันสิบอก สิว่าผักพายกับแม่นสิว่าผักบ้งกับแม่นพี่น้องมันเป็นได้หลายรสชาติไงผักบ้ง
อืม ผักพายมันบ่แม่นเป็นแบบนี้นะ
อืม ผักบุ้งนี่แหละพี่น้องคือกันกับกินผักบุ้งเลยเนี่ย
อืม
อันเดียวกัน
นั่นแหละป้าศรีอยากเรียกแบบนั้นแหละ
อืม
อืมอยากเรียกว่าผักบุ้ง
ผักบุ้ง อันเดียวกันพี่น้อง นะอืมแค่ นะ
ทุกอย่างต้องกินได้พี่น้องชีวิตนะ
ค่ะ
ชีวิตนะต้องกินอืม
กินให้มันมีแฮงพี่น้องกินเข้าไปโลด
กินเข้าไป
แนวใดเฮาตอนที่เฮากินได้ต้องกินเด้พี่น้อง
แค่คิดอยากนะ อาจารย์ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิกินบ่ได้เด้เฮาบ่รู้เด้ว่ามื้ออื่นเฮาสิเกิดหยังขึ้น
อืม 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 จริงๆพี่น้อง
บัดนี้นอนบัดเขาก็นอนแล้วเอามาให้กินเห็นได้กินได้บ่บัดนี้
อืม
กินเด้อพี่น้องเด้อ
ชีวิตนี้มันสั้นเด้อพี่น้องหากินจะกินอะไรก็
อย่าว่าบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรงเนาะแต่เราไม่ได้แบบ ไปสรรหาว่าคือสิ่งที่เราพอหาได้
อืม มันไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
สิ่งที่ไหนกินทำได้กินได้เราก็ทำเราก็กิน
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าจะ บ่แม่นสิเอาจนกว่าแบบอยากไปกินเดือนกับดาวมันก็กินบ่ได้แหละเนาะมันก็บ่แม่นแบบนั้น
แม่นอยู่แม่นอยู่ หูฉลามอะไรเงี้ย
บ่ล่ะ
อืม แต่ถ้าที่เมืองไทยเข้าใจอยู่ว่าหูฉลามใช่ไหมถ้วยเล็กๆอ่ะ สองร้อยห้าสิบสามร้อยเนาะที่ว่าเป็นถ้วยเล็กๆนะเอออันนั้นก็กินได้
อยู่ในเมืองอยู่อยู่ในเมืองบ่มีบ่ภูเก็ตมีได้ล่ะแม่นบ่
มี
เมืองร้านใดร้านในเมือง
อืม
แถวโรงแรมเพชรโรงแรมเพลินบ่
ไม่ใช่ไม่มีหรอกโรงแรมเพิง
โรงเรียนบ่
อยู่นู่น
แถววงเวียนบ่
อืม
แถววงเวียนบ่
ไม่ใช่อะไรอย่างวะอะไรอย่าง อยู่ไม่ใช่โปงกับมีแต่ว่าเอา
ก็บ่ล่ะ
ร้านอาหารจีนอยู่
มันก็เข้าบ่ได้อะเนาะคันบ่รู้จักคนเนาะ
เขาได้เหลือบ่สิบ่เข้าห้องอาหารจีน
อยู่
อืม
อยู่เมทรโพล
เขาเรียกโรงแรมเกแกนหยังนะ
ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะแกนน่ะตอนนี้เขา
ตลาดพาราไดอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนั้นเขาตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นแล้ว
เปลี่ยนเป็นหยังนะ
โนโบเทลหมดแล้วค่ะ
อืม
แกนนั้นน่ะทำเป็นโนโบเทลหมดเลยอ่ะ
โนเทลได้หมดเนาะ อืม
โซเลยกับเรื่องของทางบ้านพี่น้อง
มันไม่น้องมา
มันเปลี่ยนเร็วน่ะภาษี เจ้าเข้าไปในเมืองอะ เปลี่ยนแปลงพี่น้องบ้านเฮาน่ะเนาะเมืองภูเก็ตคือกัน
อืมพี่น้อง
สามเดือนไปเทื่อหนึ่งหกเดือนไปเทื่อหนึ่งเปลี่ยนละ
แม่นอยู่
ห้ามทะเลใสใสหมดว่ะ
แม่นบ่
อืม
นั่น
ตั้งแต่โลกอันนี้มาพี่น้อง
อืม
โลกอันนี้เนาะโลกติ๊กต็อกพะนะ
อืม
น้ำทะเลก็สะอาด หน้าหาดนี่ก็สะอาดพี่น้อง
อืม
นี่แหละเขาเจ้าว่าล่างล่างโลกล่างอีหลีพี่น้องบัดนี้กลับคืนมาใหม่ธรรมชาติมาเนาะ
แม่น คำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วก็นอนได้กินข้าวเหนียวนะ
ไปปีหน้าพี่น้องเอ้ยพาไปเที่ยวทะเล
อืม
ทะเลงามๆ
แม่นอยู่
เพื่อล่างโลกนะพี่น้องล่างไปแล้วสิ่งที่มันบ่ดีมันนี่ไม่ใช่อันดีๆได้ปะเนี่ยเอาดีๆได้ปะเนี่ย
อืม ใช่
น้ำก็สะอาดแม่ก็สะอาด ทุกคนจะเปลี่ยนไป
อืม
ผู้คนน่ะ
จิตใจ
จิตใจทุกอย่างเลย
อืม จาก
คนหันคนหันมาหักกันหลาย
จากที่ละโมบโลภมากใช่ไหมหมายถึงว่าค้าขายค้าขายค้าขายจะเอาแต่ไอ้นู่นก็แบ่งปันไง
ฮะ หืม
อืม
ตอนนี้คนหันมาแพงหักกันหลายพี่น้อง
ใช่
แม่นยอมรับ
แล้วก็ทักทายแล้วก็เอื้อเฟื้อ
อืมเพราะว่ารู้แล้วไงว่า
อืม
ตอนที่โลกอันนี้มาบ่ได้เฮ็ดงาน สามเดือนห้าเดือนนี้มัน
อืม อืม
ไผซอยซอยกัน พอเหรอเอาไว้เอาไว้ตัวขับปุ้น
อืม
อันนี้ก็จะกินนะพักตั้งแต่แตนพี่น้อง เห็นว่าของฟรีกับบ่หลา
ได้สองถุง เออก็ไปเอามาได้เนาะ
เห็นว่าของฟรีก็จะกินเอากินเอา
กินเอาเหรอ
เห็นว่ามีปลาเก็บกันเลยเนาะพี่น้อง
คนอื่นบ่มีแล้วจ้ะพี่น้องอยู่อยู่ เดนมาร์กเอาพยักได้มาเอา
พุ่นของเพิ่นยังหลายเพิ่นไปเก็บของเพิ่นก็อยู่ ก็จะเพิ่นไปเก็บน่ะอยู่ยูแลนด์น่ะ พี่จอยอ่ะเพราะพี่จอยเพิ่นไปเก็บ
อ๋อ
เดี๋ยวไปฟังพุ่นไปเก็บบ้านพี่จอยเพิ่นอยู่อ่า
อยู่ใจนะ
โฮเสื้อไออยู่อ่า
ขอเชื่อป่ะ
อีกะลังเวฟาไว้ไว้เลย ของเพิ่นก็อยู่ในริมทะเลคือกัน
คนไหนคนสื่อจอย
เอากับพี่จอยนี่ พวกไอ้พี่จอยพี่มาดามเฮดน่ะเด้
อ๋อ
เพิ่นไปเก็บทาง มาเรื่องพี่จอยจะมาฟังข่อยแล้วก็มาเก็บเยอะ
อืม
ข่อยพาเจ้าไปเก็บ
อื
ข่อยไปฟังเจ้าก็เจ้าพาข่อยไปเก็บอ่ะ
ม
เดี๋ยวเอากระตาไปใส่คือกันแล้วข่อยก็จะกระตาไปใส่คือกันแล้ว
อ๋อช่องนั่นน่ะบ่ อ๋อกินพี่น้อง
โอ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ยบัดเอาเลยแม่เจ้า
เดี๋ยวจะทำให้นั่นให้ดูนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะมีโชว์เดี๋ยวจะมีเด็ดโอเค
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดอิ่มแล้วพี่น้อง
ยิ้มเลยนะพี่น้องเนาะ
ป้าพี่น้องเข้า
อืม
เอา
จนเบิร์ด
พี่น้องเอา
เข่าทงหนึ่ง
ข้าวติ๊บ เอาพี่น้องเงินบ่เอา
นี่ติ๊บใหญ่อยู่นะ
ป้ากินสองคน
เบิร์ด ไปแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมีโชว์นะคะฝากติดตามดูคลิปคลิปต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เด็ดๆมาโชว์นะพี่น้องเนาะ
เด็ดๆค่ะโอเคจ้าสวัสดีค่ะบายบาย
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ